นะครับ ราคาเดิม ไป 1 สิงหาจะขึ้นเป็น 30 ละ เพราะว่าคนราคามา 20 3 ปีอะ ไม่ น้ำเต้าหู้ในซอยบ้านมันขึ้นไง หมูปิ้งมันก็ขึ้นอีก จาก 5 บาทเป็น 10 บาท โอ้ย แบบ เราแบกต้นทุนมา 3 ปีแล้วอะ มันไม่ไหว มันต้องขึ้นแล้ว ไม่ว่ากันนะ มันตามสภาพเศรษฐกิจเนี่ย ตามสถานการณ์อะ ใจไม่อยากขึ้นหรอก แต่ถ้าเราอยู่ไม่ได้แล้วก็แย่นะ ค่าใช้จ่ายมันมีอยู่ บ้านต้องเช่า ข้าวต้องซื้อ ไม่ได้ 1 กรกฎานะ 1 สิงหานะ เดือนหน้ายังไม่ขึ้น เดือนหน้ายังราคาเดิมอยู่ เดือนหน้ายัง 20 อยู่ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้วิธีการใส่เสียงเอฟเฟกต์ในแอป Capcut นะครับ ทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ เข้ามาที่แอป Capcut ครับ แตะเข้าไปครับ เลือกคำว่าเอฟเฟกต์เสียงนะครับผม แตะเข้าไป คราวนี้ผมจะเลือกคำว่าฟาดนะครับ ฟาดนะครับ ตามท่าทางนะฮะ ตรงนี้นะครับ คำว่าฟาดนะครับ แตะคำว่า แตะเครื่องหมายบวกครับ ทีนี้เราจะมาขยายเสียงนะ เพิ่มระดับเสียงนะครับ เอาสุดเลยนะ เป็นพันไปเลยครับ แตะลูกศรนะครับ ถ้าเสียงไม่ตรงนะครับ ให้ขยับนะครับ กดไปที่ตัวคำว่าฟาดนะครับ แล้วกดค้าง แตะค้างนะครับ เลื่อนไปนิดนึงครับ ขยับเลื่อนไปให้ตรงกับจังหวะที่เราฟาดมือลงไปครับ เห็นไหม เดี๋ยวแยกวิดีโอก่อนนะ แยกก่อน ทีนี้ คลิปที่2นะครับ คลิปที่2จะ ทีนี้มาดูคลิปที่2ครับ คลิปที่2ผมตวัดมือกลับนะครับ จะเป็นเสียงฟิวนะครับฟิว ครับตวัดมือกลับอย่างนี้นะฮะ จะเป็นเสียงฟิวนะครับ เราเลื่อนมาที่จังหวะมือ กำลัง หวดกลับไปนะครับ หวดขึ้นกลับไปนะ นี่จังหวะมือหวดขึ้นกลับไปนะช้าๆนะครับ แล้วเราก็มาเลือกคำว่าเอฟเฟกต์เสียงครับ ใส่ที่คำว่าเอฟเฟกต์เสียงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาเลือกคำว่า ฟิวนะครับ ใส่เข้าไปเครื่องหมายบวกนะครับคำนี้นะฟิวนะฮะ ใส่เข้าไปครับ ใส่คำว่าฟิวแล้วก็เลือกเสียงขยายนะครับ ระดับเสียงนะครับ เป็นพันเหมือนเดิมครับ นี่นะพันเดิมนะครับ กดที่ลูกศรสามเหลี่ยมนี้นะครับ เรามาลองฟังเสียงกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วเอาไปลองเล่นกันดูนะครับทำให้ชินทำให้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ